นาแอนเมษาค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
เลย เอาเข้าไปเลย เข้าทางไหน อ๋อ นี่ต้องเข้าแถวลูก นี่ต่อแถว มาซื้ออะไรคะลูกเนี่ย ซื้อเยลลี่ ที่ไหนคะ ที่ IKEA นะคะ เข้าแถวกันใช่ไหมเนี่ย เข้าแถวยาวมาก เป็นเยลลี่
เป็นสิ่งที่เด็กๆอยากมาที่นี่มากเลยค่ะ มาซื้อเยลลี่นี่เอง เยลลี่ที่นี่มีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ ไปดูน้องมีนาน้องเมษาเลือกกันเลย และจะมีรสชาติเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ เสร็จจากซื้อเยลลี่ก็ไปต่อกันที่ไอศครีมเลยนะคะ ของพี่มีนาได้มาแล้วค่ะ ไอศครีมแบบหยอดเหรียญนะคะ ของน้องเมษาไปชมกันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ของน้องเมษา เด็กๆชอบมากเลยค่ะ
น้องมีนาน้องเมษากินเสร็จขอเดินย่อยหน่อยนะคะ
นี่มันเป็นสบู่อะไรไม่รู้
สายลุงค่ะ
ใส่ลุง
ดอกไม้น้องหมา
นี่รสนมอันนี้คือเป็นรสนมนะเนี่ยเป็นสบู่รสนม
แล้วก็อันนี้รสเลมอน
เอาไม่จับไม่จับลูก หนูพี่รูปแมว
ลูกแมวกว่า
ไม่ใช่กลิ่นอย่างเดียวครับมันเน้นแบบ
อันนี้คืออะไรนี้ที่ว่าเขาเอาไว้ลงน้ำแล้วมันฟองใช่ไหมเป็นฟอง
คัพเค้ก
มันจะเป็นสองแบบ
Yeah. It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel? What your true intentions are?
Boy, you'll have to raise the bar if you want me, baby. Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me, yeah. Love me or leave me.
พี่มีนากินอะไรคะลูก
กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะคะ กินที่ไหนเนี่ย ที่แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ วิวสวยมาก บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ กินหมูกระทะกันนะคะ หมูกระทะกระทะไหม้แล้วค่ะ กระทะไหม้แล้ว
Don't hold me hostage, hostage with this back and forth. Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage with this back and forth, this back and forth, this back and forth. I'm gonna have to let you go if you don't wanna let.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปไหนกันมา
IKEA ค่ะ
ไป IKEA ใช่ไหมคะ ไปซื้ออะไรกันมาคะ
ขนมค่ะ
เยลลี่
มีช็อกโกแลตด้วย
เดี๋ยววันนี้ น้องอันดา พี่มีนา น้องเมษาจะมารีวิวเยลลี่กันนะคะ
ค่ะ
ลองเลย อันดับแรกชิมอันไหนก่อนคะ
ชิมตัวนี้ดีกว่า
ไหนขอดูหน่อยค่ะ เป็นรูปอะไรคะ
ลูก
เหมือนซานตาคลอสใช่ไหม
ไม่เหมือนตัวใน Roblox อะเลโก้เลโก้ใช่เลโก้เลโก้
อ๋อ เลโก้ใช่ไหม อ่ะลองชิมเลยค่ะ เป็นไงบ้าง
กินหัวค่ะ แล้วแกะไม่ออก
อ่ะชิมเลย
กินไอศครีม
ของน้องกินอะไรไปคะ เป็นมัสเมโล่ไหมคะ อ๋อ มัสเมโล่ไหนลองชิมดูสิคะ
ปกติ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อย ก็เหมือนกับเมโล่ทั่วไปไหมคะ
โอ้
อ๋อ แล้วเมื่อกี้กินเยลลี่มีรสชาติยังไงบ้างคะ
อร่อยเปรี้ยวๆนิดนึง
เปรี้ยวๆนิดนึงเป็นยังไงคะ
นี่หวานมาก เปรี้ยวๆนิดนึงอร่อยค่ะ
Okay.
อ้าว น้องเมษาลองชิมอย่างอื่นดูสิคะ อยากกินแบบไหนคะ
ลิ้นมังกร
ไอ้นี้ลิ้นมังกรสีอะไรคะ
สีฟ้า
โอเค ลองชิมดูเลย
ลองชิม
เอาให้พี่อันดาชิมบ้าง ลิ้นมังกร แบ่งกันแบ่งกัน
เอาไปหมดเลยเหรอ
เป็นไงบ้างคะ
รสชาติเปรี้ยวๆอร่อย
เปรี้ยวๆเป็นบลูเบอร์รี่ไหมคะ
เป็นบลูเบอร์รี่นะ
อ๋อเอาพี่มีนา จะทดลองอันไหนอีกคะ
องุ่นค่ะ
เอาองุ่น ไหนลองชิมดูสิคะ
มีอีกได้ไหม
ลองชิมดู กินนันนุยังไม่หมดเลย เป็นไงคะ
ไม่มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ
ไม่มีรสชาติเปรี้ยวคะแล้วมันเหนียวมากไหมติดฟันไหมคะ
ไม่เหนียวค่ะ
เป็นรสอะไรคะ
ขอลองด้วย
เป็นรสอะไรคะ
เป็นรสองุ่นค่ะ
รสองุ่นเนาะเป็นไงบ้างคะพี่อันดารสที่กินเข้าไป
ยังเคี้ยวไม่เสร็จ
ยังเคี้ยวไม่เสร็จ
เต็มปาก
ฉีกทีละนิดกินทีละนิดนะคะ ต่อไปน้องเมษาเอารูปอะไรคะ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ ลองชิมดูเลย
นี่เป็นรูปดาบหรือกุญแจก็ไม่รู้ค่ะ
ลองชิมดูค่ะ
รสชาติเหมือน
เป็นไงคะ
ส้ม
รสส้มเหรอคะ พี่มินแนนลองสิคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวรสส้ม เปรี้ยวไหมคะ
นิดๆค่ะ
แล้วพี่อันดาเป็นไงคะเคี้ยวหมดหรือยังคะ <laughs> ยังมีรสเป็นยังไงบ้างคะอธิบาย
ปกติเหมือนเยลลี่ธรรมดา
เหมือนเยลลี่ธรรมดามีกลิ่นอะไรบ้างไหม
ไม่ยังไม่ได้เดี๋ยวเลย
มีกลิ่นเป็นองุ่นไหม อ๋อเป็นกลิ่นองุ่นใช่ไหม อ้าวแล้วน้องอันดาจะกินอะไรต่อคะน่ะ
ช็อกโกแลตตกเนี้ย
เอากินอะไรต่อคะ เอากินช็อกโกแลตพร้อมกันเลยเดี๋ยวกับน้องอันดานะ หยิบขึ้นมาเลย ช็อกโกแลต
อันนี้ให้อันดา
เอากินพร้อมกัน กินพร้อมกันนะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะเป็นวงกลมนะคะ ไหนขอท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะเหมือนจานใส่ถ้วยอาหาร
ไหนคะไหนคะพี่อันดา เอาชิมเลย
ถ้วยอาหารหมาเลย
ชิมเลยค่ะ หมดเลยก็ได้ค่ะหมดเลยก็ได้ อร่อยไหมลูก
รสเหมือนนูเทลล่าเลย
โอ้ยนิวเทลล่าเลยเหรอ เป็นไงคะพี่อันดา อร่อยอย่างเดียวเลยเขา <laughs> อร่อยกับเป็นปกติ <laughs> แล้วขมไหมพี่อันดาช็อกโกแลตนี้ อร่อยมากใช่ไหม กับของเมืองไทยอ่ะ
แล้วก็ของ
ไอ้นี้ไม่ใช่ของเมืองไทยนะ แล้วไหนอันไหนคะ อ๋อเป็นวงกลมนะคะ อ้าวลองชิมดูของพี่มีนามีไหม
มีค่ะ
อ้าวลองชิมดูเลยมีไหมคะ เป็นเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆไหนให้ท่านผู้ชมดูสิคะ
ไม่มี
โอเค ลองชิมเลย
นี่อีกอันนึงเป็นสีเขียว
รอก่อนนะคะ รอก่อน เป็นไงคะ
โค้กค่ะ
อ๋อ เป็นรสโค้ก
ต่อไปเป็นสีเขียว
อ้าว ต่อไปไหนขอดูหน่อยค่ะ เป็นสีเขียวนะ อ้าว ลองชิมเลย อ้าว ลองชิมกันเลยค่ะ
อู้เคี้ยวเหมือนปกติไม่เหมือนเยลลี่ธรรมดารส
แข็งไหม แข็งไหม
ไม่แข็ง
แล้วเป็นรสอะไรอะคะ สีเขียวนี่ เป็นรสโค้กเหมือนกันเหรอสีเขียว
แต่น้อง
อ๋อ
แต่น้องมั่ง
เอาน้องเลือกเอาอะไรคะ หนอนนะคะ พี่มีนา เอ้ย พี่อันดามีหนอนไหมลูก อ้าว ชิมหนอน ชิมหนอนเลย ขอดูหนอนหน่อย ขอดูหนอนหน่อย หนอนสีอะไรนั้น หนอนสีอะไรเอ่ย
อันนี้หนอนน้องสีเหลืองน้องเพิ่งเกิด
อ๋อ แดงเหลืองนะ
นี่
ของน้องสีอะไรคะ
เขียวค่ะ
หนอนสีเขียวนะคะ เอาลองชิมดูเลย
เป็นหัวมันกว่า อร่อย
เป็นรสชาติไงคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยวค่ะ
แล้วมี
ไปทางนั้นก็เปรี้ยวมาก
มีรสชาติยังไงคะ
เหมือนโค้กนิดหน่อยแต่มันไม่
สี
หนอนแต่มัน
ไม่อร่อยเหรอคะ
หนอนไม่
อ๋อ หนอนไม่อร่อย โอเค อ้าว ต่อไป ต่อไปมัสเมลโล่ไหนไหนไหนขอดูหน่อยค่ะ
เรากินไปแล้วนี่
ไหนไหนขอดูหน่อย
ฉันกินมาเลย
ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นไอติม โอเค ชิมเลย
อร่อย
เป็นไงคะ เป็นขมเหรอ
ค่ะ อร่อย
ขมเพราะโดนมือคุณแม่แน่เลย แม่ล้างเจลมา <laughs> โอเค เอามัดเมโลอันใหญ่นะคะ เอามัดเมโลอันใหญ่ก่อนค่ะ ไหนไหนขอดูก่อนค่ะ ขอดูก่อนค่ะ อ้าวส่งมา โอเค กินเลย เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
เหมือนของเมืองไทยไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะออกขมนิดหน่อย
แล้วมันเหนียวเหนียวไหม
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวนะคะ อ้าวต่อไปอะไรคะ
เป็นรูปเลโก้เหมือนกันสีเหลือง
อ๋อเลโก้สีเหลือง เอาแบ่งให้พี่อันดาด้วยค่ะ น้องอันดาด้วยค่ะ ได้ชิมเหมือนเหมือนกัน ได้ชิมเหมือนเหมือนกัน
อ่ะเหมือน
ถ้าสีมีสีเขียวไหมชอบสีเขียว
อะไรอ่ะ เนี่ยมันติดมืออ่ะ
มันติดมือมาก น่าจะเหนียวเหนียวมากเลย
อ่า
มีไหมคะ น้องมีไหม
ไม่มีน้องมีแต่
อ๋อ น้องมีสีแดง ลองชิมสีแดงดู เพราะว่าเหมือนกัน มันมีหลายสีนะคะ ลองชิมดูเลย
รสชาติโค้ก
ของน้องสีเหลืองใช่ไหมรสชาติเป็นยังไงคะ
โค้กค่ะออกเปรี้ยวๆ
ของน้องสีแดงเป็นไงบ้างคะ
ต่อไปลูกปากโค้กค่ะ
เป็นรสโค้กเหมือนกันนะคะเปรี้ยวๆอร่อยไหมพี่อันดา อร่อยอร่อย
ปาก
อ้าวรูปปาก พี่มีไหม น้องอันดามีไหม
ไม่มี
อ้าวแบ่งให้น้องอันดาด้วย ไหนไหน
ปากเล็กจัง
ขอดูรูปปากหน่อยค่ะ
นี่สีส้ม
รูปปากอ้าว
นี่สีส้มนี่ ลิปสติกสีส้ม
ลิปสติกสีส้มเอาไหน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 
สีแดง
ไหนทาไหนทาลิปสิทาลิปสิ ปิ้ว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 
เอาปากคนอื่นมาทาลิป
เอาชิมเลยค่ะ
ต่อไปอร่อยติดใจอันนี้ค่ะเธอไม่เอามันเปรี้ยวมันหวาน
ไอ้นั้นเป็นอะไรคะสายลุง ไหนขอดูสายลุงหน่อย สายลุงโอเค
ไม่เอานะ ฉันไม่เอากินเลย
ชิมดูเลย ชิมดูเลย
ไม่เอาใส่ลุงก็แล้วกันมันหวานมาก
หวานเหรอ
หวานมากค่ะแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อย
อะไรนะคะ
เปรี้ยวนิดหน่อย
หวานแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อยใช่ไหมคะอ้าวต่อไปเป็น
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ฉันกินไปหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกัน
แบ่งกัน
ช็อกโกแลตนี้จะมีถั่วอยู่ข้างในนะคะ
กินหมดแล้ว
จะมีถั่วลองชิมดูเลยค่ะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ มีถั่วข้างในอร่อยใช่ไหม มันใช่ไหมคะ
กินกัน
อร่อยไหมคะ อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง ต่อไป แบ่งเลยค่ะ
ไหนลุงมินเมื่อไหร่ลุงมินจะมา
เอา นวดลุงมิน น้ามิน
นั่น
ลองชิมเลย ลิ้นมังกรสีเขียว เป็นกลิ่นอะไรคะ
กลิ่นเหมือน
เลมอน หรือว่ามะนาว
มะนาว
มะนาวนะคะ
ไปแล้วนะ
แล้วก็เปรี้ยวใช่ไหมคะ
อันนี้ค่ะ
อะไรคะ
สีแดง
อ๋อลิ้นมังกรด้วยเหมือนกันเป็นสีแดงน่า แม่ว่าน่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่ อุ้ย
นี่ค่ะ
ค่ะ ชิมเลย
รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่อร่อยไหม
อร่อย รสแตงโม
ไหนคะเป็นรสแตงโมนะคะรสแตงโมชิมเลย
ค่ะ
ค่ะ รสแตงโมเป็นสีแดงกับสี
นี่มันยาวนะคะมันยาว
เขียว ค่ะ
ไม่ได้เอา iPad กับเครื่องเลยเอา iPad กับเครื่องเลย เอา iPad กับเครื่องเลย
โอโอโน
เปรี้ยวเหรอคะ
ค่ะรสแตงโม
รสแตงโมเหรอคะ โอ้ โอเค ชอบไหมคะ
ชอบ
เยลลี่ของ IKEA
ชอบค่ะ
ต้องกดอะไรคะ
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งอยู่ในรถให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง มีนาแอนน้องเมษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
This back and forth. Ooh.